หลังมื้อเย็น อย่าเพิ่งรีบเปิดทีวีครับ แค่ลุกขึ้นเดินช้าๆ สัก หนึ่งร้อยเก้า คุณอาจได้สุขภาพกลับมามากกว่าที่คิด เคยได้ยินไหมครับ การเดินคือยา ใครจะเชื่อว่าเดินแค่ หนึ่งร้อยเก้า หลังมื้อเย็น ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เร็วกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แค่เดินเบาๆ ก็เหมือนกินยาฟรีวันละเม็ดเลยครับ เพราะการเดินคือยาที่ธรรมชาติให้เรามาฟรีๆ หลายคนคิดว่าการเดินต้องนาน เดินเร็วหรือเหงื่อออกถึงจะได้ผล แต่จริงๆ แล้วร่างกายเราชอบการเคลื่อนไหวมากกว่าการอยู่นิ่ง โดยเฉพาะช่วงหลังมื้ออาหาร เป็นจังหวะที่ร่างกายต้องใช้พลังงานเพื่อย่อยอาหารมากที่สุด เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป เลือดส่วนใหญ่จะไหลไปที่ระบบย่อยเพื่อช่วยทำงาน แต่ถ้าเรานั่งนิ่ง ๆ นานเกินไป เลือดส่วนที่เหลือในหลอดเลือดจะข้นขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูงขึ้นชั่วขณะ ตรงนี้แหละครับ ที่การเดินเบาๆ มีพลังที่สุด เพราะเมื่อเราขยับขา กล้ามเนื้อสะโพกและขาจะช่วยบีบเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ กระตุ้นให้เลือดหมุนเวียนทั่วร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินได้ไวขึ้น งานวิจัยพบว่า เดินเบาๆ แค่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยเก้า หลังมื้อเย็น สามารถลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้เร็วกว่าการนั่งนิ่งถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องออกไปเดินข้างนอกก็ได้ครับ จะเดินวนในบ้าน เดินรอบโต๊ะอาหาร หรือเดินจากห้องครัวเข้าห้องน้ำช้าๆ ก็ยังได้ สิ่งสำคัญคือ ขยับให้ต่อเนื่อง ยืดอก หายใจยาวๆ ให้ร่างกายรู้ว่าเรายังตื่นอยู่
การเดินหลังอาหารนอกจากช่วยเรื่องน้ำตาล ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้น ช่วยทำให้หัวใจทำงานสบาย สมองปลอดโปร่ง ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ ลดอาการท้องอืด แน่นท้อง แถมยังหลับสบายกว่าคนที่กินเสร็จแล้วนั่งเฉยๆอีกด้วย เพราะเลือดไหลเวียนทั่วร่างกาย ระบบย่อยทำงานดีขึ้น ร่างกายไม่อึดอัด พอถึงเวลาเข้านอน ระบบประสาทก็ผ่อนคลาย จึงหลับได้ง่ายและลึกกว่า
หลังมื้อเย็นคืนนี้ อย่าเพิ่งรีบนั่งดูโทรศัพท์หรือเปิดทีวี ลุกขึ้นเดินเบาๆ แค่ หนึ่งร้อยเก้า ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีด้วยซ้ำ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจเปลี่ยนสุขภาพคุณไปตลอดชีวิต เพราะการเดินหลังมื้อเย็น คือยาวิเศษที่ไม่ต้องซื้อเลยจริงๆ สุขภาพดี เริ่มได้จากก้าวแรก ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องมีรองเท้าพิเศษ แค่ขยับ วันละนิด แต่ทำทุกวัน แล้วหัวใจของคุณจะขอบคุณคุณเอง